สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แซนจะมาพูดถึงนางนางยานนะ ที่ รู้สึกว่าจะพูดจาเหมือนคน เป็นผู้ดีมีความรู้นะ แต่แซนอยากจะออกมา เอ่อ มามา ไขข้อที่เธอที่เธอพูด คือมันมีคลิปหนึ่งนะที่ออกมาประมาณเมื่อวานใช่ไหม บอกว่าใครกันแน่ที่ควรโดนข้อหาละเลยนะคะ คือนางกำลังจะเปรียบเสมือนลุงกับป้า และกับลูกสองคน กับ น้องสาวของป้าคือแม่ผู้สูญเสีย และน้องผลไม้ที่เสียชีวิตนะ นางกำลังจะเปรียบเทียบสองคนนี้คือใครกันแน่ที่ควรข้อหา คดีละเลยนะ เพราะว่าเท่าที่ป้าฟังมาที่ป้าพูดมาคือ ถ้าคดีจบนะ ถ้ามีคดีจบ ถึงแม้จะหาตัวคนทำจริงได้หรือไม่ได้ ถ้ามีคนไปไปแจ้งข้อหา ว่าพ่อมีแม่ละเลยหน้าที่ ลูกถึงได้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเขานะคะ สามารถทำได้นะคะ เพราะว่า ลูกเพิ่งอายุสามขวบนะเป็นหน้าที่การดูแลของพ่อแม่ แต่เมื่อพ่อแม่ แต่เมื่อเกิดเหตุพ่อแม่ไม่อยู่บ้านเลย นะ ถ้าพ่อแม่อยู่บ้านแล้วปล่อยให้ลูกหายเสียชีวิตก็ยังยังจะเอามาอ้างได้นะคะว่า อาอาจจะเป็นความ ประมาทสะเพร่าของพ่อแม่ที่อยู่ดูแลลูกก็ยังยังมีการเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแต่หลักฐานแน่นอนนะคะ แม่ผู้สูญเสียกับพ่อนะไม่อยู่บ้านนะคะนั่นคือขาดการดูแลณขณะนั้นนะ นะมีแต่พี่สาวอายุยังไม่ถึงสิบห้าขวบด้วยซ้ำไปที่ดูแลน้องนะไม่สามารถที่จะปล่อยให้เด็กสองคนอยู่บ้านตามลำพังได้นะถ้าเป็นเมืองนอกนะคะคดีที่ว่าข้อหาละเลยนะ โดนแน่นะคะ แต่ตอนนี้ที่มันยังมันยังอยู่นี่คือหาหากำลังอยู่ในขั้นตอนของหาคนทำผิดคือลุงนะคะ แต่ลุงไม่ได้ทำผิดนะคะ นะคะ คือการเปรียบเทียบนะคะ ว่า ถ้าแม่ผู้สูญเสีย โดนหน้าที่ละเลยลูก คนที่น่าจะโดนด้วยก็คือป้ากับลุงว่างั้นนางว่านะ ฮะ ก็เปรียบเทียบให้ดูฟังแล้วใช่ไหม ว่าแม่น้องหาย มันสมควรมากที่จะโดนหน้าที่ละเลยนะข้อหานะ เพราะอะไร ตอนที่ลูกคุณหายคุณเสียคุณอยู่บ้านไหมไม่อยู่ทั้งคู่นะ นะคะ คุณจะไปแก้ตัวยังไงก็ช่างคุณสองคนไม่อยู่บ้านนะจะด้วยสาเหตุไม่ว่างต้องทำมาหากินหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้ว่าให้พี่สาวดูแลก็แล้วแต่พี่สาวยังไม่ครบเกณฑ์อายุที่จะอยู่บ้านตามลำพังกับน้องสองคนนะ น่าใช่ไหม ทุกคนก็มีเหตุผล บอกที่ไม่อยู่ดูแลเพราะว่าหน้าที่การงานหากินอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณจะไปเอาเปรียบเทียบอะไรกับป้าลุงนะ มันจะแปลก มันจะแปลกอะไรในเมื่อชีวิตของป้าลุงตอนนี้ มันเปลี่ยนแปลงดำเนินมาเป็นแบบนี้ ต้องดำรงชีวิตแบบนี้ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะตื่นเช้ากับลูกเตรียมตัวให้ลูกไปโรงเรียน หาข้าวหาน้ำให้ลูกส่งลูกไปโรงเรียน แล้วพ่อแม่ก็ไปกรีดยางหรือไปทำรับจ้างอย่างอื่นมันไม่เหมือนแต่ก่อนชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วในเมื่อดำมันดำเนินมาแบบนี้นะ แล้วก็มันจะแปลกอะไรที่ ที่ญาติพี่น้องเขาจะช่วยกันดูแลลูกหลานฮะมันแปลกอะไรฮะนางยาน งงมาก มันมีถมเถไปที่ ปู่ดูแลลูกหลาน ลุงป้าดูแลลูกหลาน เมื่อพ่อแม่เขามีความจำเป็นไม่ว่างหรือมีการภารกิจอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของครอบครัวเขา แต่มันก็มีเยอะมากถมเถไปมันไม่ใช่แค่ครอบครัวของลุงป้าที่จะให้ใครญาติมาดูแลลูกหลาน ฮะแล้วเขาก็ไม่ได้หนีไปเที่ยวเขาก็ไม่ได้หนีไปอะไรก็แล้วแต่เถอะ ก็เหมือนกับแม่แม่น้องผู้สูญเสีย ตอนที่น้องหายน้องเสียแม่เขาพ่อแม่เขาหนีไปเที่ยวไหมไม่ใช่ ใช่ไหม แต่ก็สามารถดำเนินคดีละเลยได้ นะ ใช่ไหม มันแปลกอะไรที่ไหนจะให้ลุงป้าดูแลถามจริงๆฮะ ในเมื่อป้าเขามีชีวิตที่ดำรงเดินเส้นทางต้องดำรงชีวิตมาทางนี้แบบนี้ แล้วลูกเขาใครจะถ้าเขาไม่ทำแล้วใครจะทำ ถ้าเขามัวไปแต่ไปโอ้ไปประคบประหงมลูกเขาอะ แล้วจะต้องทำมาหากินอะไรจะต้องไปทำอะไรฮะก็ต้องได้แต่กอดลูกนอนอ้าปากค้างไม่มีอาหารตกปากไปงั้นนะสิฮะไม่ต้องทำมาหากินเหรอ คุณจะให้เขาดูแลอย่างนั้นเหรออืมถามจริงๆใช่ไหม หรือว่าดีกว่าจะให้เอ่อปล่อยไว้เด็กตามลำพังตามประสาอยู่ในบ้านสองคน ฮะลุงเสือป้าสาไม่ต้องไปดูแล เหมือนกับที่พี่น้องกับน้องดูแลกันน่ะพี่มัวแต่เล่นเล่นอ่า ไอแพด หรือโทรศัพท์อ่ะ ฮะหันหลังให้น้องแล้วน้องหายไปจนไม่กลับมาตลอดชีวิตแบบเนี้ยฮะหรือจะให้เป็นแบบนั้น ใช่ไหม ให้เป็นแบบนั้นเหรอ ให้น้องโอมน้องน้ำมนต์อยู่บ้านกันลำพังแบบนั้นเหรอ ดีนะป้าเขายังมีความรับผิดชอบที่ยังหาลุงหาป้ามาดูแลแทนไม่เหมือนพ่อกับแม่น้องผลไม้อ่ะฮะ ยายก็มีตาก็มีฮะญาติญาติอื่นก็มีไม่ไม่ไม่ให้ไปดูแลอ่ะไม่เหมือนป้า ทำไมไม่มองอีกเนาะมองอีกอีกด้านหนึ่งอ่ะว่าป้าเขารอบคอบนะ ไม่ให้เด็กอยู่ตามลำพัง ฮะยังเอาลุงเสือป้าสามาดูแลมันเหมือนพ่อกับแม่ไหม ที่ปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพังอ่ะแล้วเกิดอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย แล้วสมควรไหมที่จะโดนคดีคดีละเลยเนี่ย ฮะ ใช่ไหม ใครจะโดนก่อนใครเหรอ คุณไปคิดก่อนว่าใครทำดีกว่าใครนะ นะปล่อยให้เด็กอยู่ตามภาษาคนเดียวเขายังไม่ปล่อยเลยเขายังให้ให้ลุงเสือป้าสามาดูแลเลย ฮะ แล้วอย่าลืมนะ ไม่ใช่ป้าลุงแค่แค่ครอบครัวที่มันมันมันทำแบบนี้นะดาราดังๆทั่วไปอ่ะเขายังจ้างคนมาดูแลเลยญาติไม่ยอมดูแลก็จ้างคนอื่นมาดูแลก็มีถมไปเลยมันมีที่ไหนอ่ะ ฮะ ที่พ่อแม่จะต้องมานั่งโอบนั่งกอดลูกตลอดเวลาไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรอ่ะมีไหม ฮะ ใช่ไหม
สอบเสร็จหรือยังอะไรอะไรยังไง คือบ่งบอกว่าไม่ได้ไปดูลูกไม่ได้ดูแลลูกไม่รู้เลยว่าลูกจะเรียนจะสอบจะอะไรยังไง แต่คนเป็นป้า คนเป็นลุง ก่อนนอนเสียบไฟชาร์จแบตรถไว้ให้หลาน ดูแล รถให้หลานว่าเออเดี๋ยวหลานจะต้องขี่รถไฟฟ้านี่ไปโรงเรียนอะไรยังไงพาไปตัดผม แล้วรอปลุกอีกคนนึงเพื่อที่จะให้ไปส่งโรงเรียน กลายเป็นลุงกับป้าที่ทำหน้าที่ดูแล ลูกของจำเลยสองผัวเมีย ไม่รู้ว่าหลังจากวันงานนั้นเนี่ย หลังจากคืนวันที่เก้าเด็กสองคนนี้ ได้เห็นหน้าตาพ่อแม่บ้างไหม เราได้ยินกันในคลิปของจำเลยที่สองบอกว่าลูกชายเนี่ยมาเม้นในไลฟ์สดแม่ก็คือเวลาคิดถึงแม่คิดถึงพ่ออยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ก็ต้องไปดูตามคลิปไปดูในไลฟ์สดไปทักทายในไลฟ์สด เห็นไหมคะ อีนางแม่เนี่ย ไปกราบสวัสดีวันพ่อ โดยการส่งสติ๊กเกอร์ให้พ่อ สองพัน บาท แล้วบอกว่าทำหน้าที่ลูกแล้ววันนี้วันพ่อไปกราบพ่อแล้ว ผ่านไลฟ์สด ตอนนี้ลูกชายกำลัง คิดถึงแม่อยากคุยกับแม่ผ่านไลฟ์สดเหมือนกัน นี่แหละค่ะ พินาศไหมครอบครัวแบบนี้ จังเวรถ้วยตะไลไหมคะครอบครัวแบบนี้
พูดยังกับเขาเป็นครอบครัวที่ไม่ปกติเนาะ คนอะไรฉันไม่เข้าใจเลย ฮะ บอกว่าลูกได้อยู่กับตัวเอง พูดถึงป้าแตนเนี่ยนะ แค่เก้าเดือนตอนที่อยู่ในท้อง ถ้าเด็กอ่ะไม่สามารถอยู่ในท้องได้ก็คงจะต้องไม่ได้ไม่ได้ดูแลลูกตอนที่อยู่ในท้องด้วยซ้ำไป มันมีครอบครัวเดียวที่ไหนเป็นแบบนั้น บางคนน่ะท้องอยู่ที่กรุงเทพพอคลอดแล้วก็เอาลูกมาให้พ่อแม่ตัวเองเลี้ยง หรือเอาพ่อแม่ไปให้พ่อผัวแม่ผัว แม่ยายพ่อตาเลี้ยงก็มีเยอะมาก บ้านนอกส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไป ฮะนางยาน คุณอย่าทำตัวเป็นผู้ดีหน่อยเลยนะ คุณไม่เคยเห็นบ้านนอกบ้านคุณเหรอ ถึงคุณจะอยู่เมืองนอก แต่คุณตอนเด็กฮะคุณไม่เคยเห็นเหรอผู้หลักผู้ใหญ่ตอนที่คุณสมัยคุณเด็กอะ ฮะ ปู่ย่าตายายอะต้องเลี้ยงหลานอะเพราะอะไรแล้วหลานเขาได้อยู่กับพ่อแม่เขาไหมพ่อแม่เขาโน่นวิ่งไปกรุงเทพไปหาเงินที่กรุงเทพโน่นทำไมรู้ไหมเพราะว่าที่กรุงเทพหาเงินง่ายมีงานทำเยอะเงินเดือนเยอะดีกว่าจะมาจมปักกอดลูกทำนา กินพอกินบ้างไม่พอกินบ้าง พูดนี่ให้มันเป็นคนที่มันเป็นผู้ใหญ่หน่อยฮะ พอป้าลุงเขาเป็นแบบนี้ชีวิตเขาเป็นแบบนี้ก็ไปยุ่งชีวิตของเขาเอาชีวิตของเขามาพูด เพื่อจะให้เขาเป็นคนที่ว่า คุณ เป็นพ่อแม่ที่ละเลยดูแลลูก อย่าลืมนะ ถ้ามันมีข้อหานี้จริงๆนะ ข้อหาละเลยนะ คุณบอกว่า ป้าแตนกับลุงพลจะโดนก่อน แม่ผู้สูญเสียใช่ไหมคุณไปดูให้ดีๆ ป้าเขาทำดียิ่งกว่าแม่ผู้สูญเสียอีก ตอนที่น้องเสีย ลูกเขาอยู่กับใคร ถ้าแต่ป้าจะไม่มีเด็ดขาดเพราะป้ายังไม่เคยได้สูญเสียลูกไป หนึ่งที่ป้าไม่โดนก็คือป้ายังไม่สูญเสียลูกไป แต่แม่สูญเสียแล้วแม่โดนแน่นอนถ้าคิดว่าเรามาคุยกันเรื่องโดนคดีละเลยใช่ไหมป้าเขาจะโดนได้ไง ลูกเขายังไม่สูญเสียเลย ฮะแต่แม่ลูกเขาสูญเสียแล้วสอง ป้าเขาจะสูญเสียลูกได้ยังไงเมื่อป้ามีความคิดรอบคอบเอาลูก ให้ลุงเสือป้าสาดูแล ไม่ได้อยู่ตามลำพังเหมือนอีแม่ที่ปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่สาวตามลำพังสองต่อสองทั้งที่มันยังไม่ถูกกฎหมาย เพราะพี่สาวอายุแค่สิบสี่ปี ฮะ ใช่ไหม มันแล้วมันจะมันจะป้าจะมีโอกาสโดนละเลยได้ไงข้อหา ฮะใครจะโดนละเลย ใครควรจะโดนข้อหาละเลยอ่ะใครควรจะโดน ฮะป้าไม่โดนดูที่ป้าเขาทำดีกว่า ฮะ ป้าเขาคุยลูกทางไลน์ทางอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้มันวัดวิทนกรรมวัฒนกรรมใหม่ ฮะ บางทีอ่ะอยู่ในบ้านเดียวกันน่ะ ชั้นบนชั้นล่างอ่ะไม่ได้คุยกันหรอกไม่ได้เห็นหน้ากันหรอก ถามกันแบบในโทรศัพท์ทั้งนั้นเลย ฮะ แม่โทรเขียนเมสเสจให้ลูก วันนี้ลูกอยากทานอะไร ลูกตอบมา อยากทานแบบนั้นแบบนี้โดยที่ไม่เห็นกันก็มี มันต้องรับได้สิโลกนี้มันหมุนเปลี่ยนไปแล้ว ฮะแล้วมันมันจะมันจะแปลกตรงไหนที่ป้าไลฟ์สดแล้วลูกลูกเม้นไปถามอ่ะฮะมันแปลกมันหมายถึงการละเลยลูกแล้วเหรอ การหมายถึงการที่ไม่สนใจลูกแล้วเหรอ ฮะ การคำว่าการที่ว่าต้องสนใจลูกของคุณน่ะมันขนาดไหนหรือมันต้องขนาดที่ไม่ต้องทำงานอะไรเลยอยู่ในบ้าน เตรียมข้าวเตรียมปลาให้ลูกซักเสื้อซักผ้ารีดเสื้อหน้าผ้าไปส่งนักเรียนลูกฮะพอลูกเลิกเรียนมาก็กอดลูกไว้ ฮะไม่ต้องอย่างนั้นเหรอถึงจะเรียกว่าไม่ละเลยอ่ะ หืม ใช่ไหม คนเรามีหน้าที่อะไรในเมื่อจำเป็นต้องทำอะไรก็ต้องทำ ก็ต้องหาวิธีแก้กันไปวิธีแก้ของป้าเขาก็ สุดยอดให้ความ ญาติพี่น้องก็ให้ความร่วมมือคือลุงเสือป้าสาก็ให้ความร่วมมือไม่เหมือนญาติพี่น้องที่สี่กอฮะเห็นแก่ตัวฮะกูจะไปดูแลลูกให้มึงนั่นเหรอมึงแค่จ้างเงินกูก่อนสิไม่จ้างกูไม่ดูฮะใช่ไหม ต้องคิดแบบนี้สิคุณ ฮะ คุณข้อข้อหัวข้อของคุณนะที่บอกอ่ะ ใครควรจะโดนข้อหาละเลยเหรอ แค่ไม่ต้องอธิบายก็เห็นชัดๆแล้วคุณก็เห็นแล้วว่าป้าเสือป้าสาลุงเสือป้าสาดูแลหลานอยู่ แสดงว่ามีคนดูแลแสดงว่าไม่ละเลย ฮะ แล้วเขาจะโดนได้ไงอ่ะ ในเมื่อมีคนดูแลแล้วน้องเขาจะมีอุบัติเหตุได้ไงอ่ะ ฮะ ไปคิดดูเออ นะแหมพอครอบครัวเขาเป็นอย่างนี้นะ บอก ครอบครัวที่เป็นดำรงชีวิตแบบนี้จะพินาศ จังเวรตะไล เหรองั้นครอบครัวเมืองไทยที่เป็นแบบนี้ก็พินาศกันหมดอะสิฮะ คนที่ต้องเอาลูกไปฝากป้าฝากลุงฝากหลานเลี้ยงฝากยายฝากตาเลี้ยงเนี่ยพินาศหมดเลยสิ พ่อแม่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ก็พินาศหมดอะดิฮะเขาท้องแล้วเขาเอามาไปทำงานแล้วก็เอามาให้ให้ พ่อเขาแม่เขาเลี้ยงเนี่ยก็พินาศหมดอะดิฮะ ไม่แค่ลุงครอบครัวลุงป้านะที่เอาหลานมาให้พ่อกับแม่เลี้ยงอะมันมีเยอะมาก มันก็พินาศหมดดิใช่ไหมเออนะ
สอบเสร็จหรือยังอะไรอะไรยังไง คือบ่งบอกว่าไม่ได้ไปดูลูกไม่ได้ดูแลลูกไม่รู้เลยว่าลูกจะเรียนจะสอบจะอะไรยังไง แต่คนเป็นป้า คนเป็นลุง ก่อนนอนเสียบไฟชาร์จแบตรถไว้ให้หลาน ดูแล รถให้หลานว่าเออเดี๋ยวหลานจะต้องขี่รถไฟฟ้านี้ไปโรงเรียนอะไรยังไงพาไปตัดผม แล้วรอปลุกอีกคนนึงเพื่อที่จะให้ไปส่งโรงเรียน กลายเป็นลุงกับป้าที่ทำหน้าที่ดูแล ลูกของจำเลยสองผัวเมีย ไม่รู้ว่าหลังจากวันงานนั้นเนี่ย หลังจาก คืนวันที่เก้าเด็กสองคนนี้ ได้เห็นหน้าตาพ่อแม่บ้างไหม เราได้ยินกันในคลิปของจำเลยที่สองบอกว่าลูกชายเนี่ยมาเม้นในไลฟ์สดแม่ก็คือเวลาคิดถึงแม่คิดถึงพ่ออยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ก็ต้องไปดูตามคลิปไปดูในไลฟ์สดไปทักทายในไลฟ์สด เห็นไหมคะ อีนางแม่เนี่ย ไปกราบสวัสดีวันพ่อ โดยการส่งสติ๊กเกอร์ให้พ่อ สองพัน บาท แล้วบอกว่าทำหน้าที่ลูกแล้ววันนี้วันพ่อไปกราบพ่อแล้ว ผ่านไลฟ์สด ตอนนี้ลูกชายกำลัง คิดถึงแม่อยากคุยกับแม่ผ่านไลฟ์สดเหมือนกัน นี่แหละค่ะ พินาศไหมครอบครัวแบบนี้ จังเวรทั่วตะไลไหมคะครอบครัวแบบนี้